สวัสดีค่ะ มาพบกับใช้แล้วชอบประจำเดือนเมษายนนะคะ โอ้โห เดือนนี้มีอะไรที่หลากหลายมาก อยากจะพูดมากนะคะ มีทั้งพวกเครื่องสำอางสกินแคร์ที่ปกติก็มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมคือพวกหนังสือ accessory นะคะ แล้วก็เพลงที่โบชอบนะคะ เอาล่ะเนื่องจากมีเยอะแยะมากมาย เราจะมาเริ่มจากพวกสกินแคร์กันก่อนนะคะ สกินแคร์เนี่ยมีทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกจะเป็นสครับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ La Roche-Posay ค่ะ เป็นสครับสำหรับคนที่มีผิวแบบ sensitive นะคะ เวลาที่ใช้นะคะ จะได้กลิ่นอย่างแรกเลย เป็นกลิ่นของความสดชื่น ซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกับ Micellar Water เลยนะคะ แล้วกลิ่นแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสบายใจ แล้วมันรู้สึกแบบโล่ง แล้วก็ อืม บอกไม่ถูกนะ มันรู้สึกแบบเหมือนเราอยู่ในสปานะคะ ซึ่งเมสครับเนี่ยก็เล็กมากๆเลย เหมาะสำหรับคนทุกสภาพผิวเลยแหละ ที่บอบบางนะคะ แล้วก็เวลาที่เราสครับไปไม่รู้สึกว่ามันบาดผิวหรือว่าอะไรเลย สครับแบบนี้นะคะ โบจะใช้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ หลังจากนี้โบก็จะตามด้วยมาสค่ะ และมาสที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Verena นะคะ คือมายี่ห้อ Envy by Verena นะคะ มีส่วนผสมหลายอย่างซึ่งน่าสนใจมาก โบไม่เคยเห็นมาสที่มีส่วนผสมดีๆ หลายอย่างมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ อ่ะเขามีส่วนผสมของเมือกหอยทากใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเขาก็ชื่อเสียงในเรื่องของทำให้พวกผิวริ้วรอยเหี่ยวย่น แล้วก็ทำให้ผิวของเราที่ดูขาดคอลลาเจน ดูแบบอาจจะเป็นริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันตื่นขึ้นแล้วก็รู้สึกมันลื่นตึงขึ้นนะคะ เขาผสมดอกคาโมไมล์ด้วยนะคะ ดอกคาโมไมล์เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของความอ่อนโยนของผิวสำหรับคนที่แพ้เอาล่ะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนประกอบ สาม อย่างที่เลิศมากๆนะคะ อยากให้ไปลองกันเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วอยากจะได้มาสก์หน้าที่เออมันบอบบางมันละเอียดอ่อนมันอ่อนโยนกับผิวนะคะ ก็ไปลองดูได้ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าเขาจะขายเป็นกล่องกล่องนึงจะมี สิบ แพ็คนะคะ ตัวนี้โบใช้อาทิตย์ละ สอง ครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ช่วงไหนที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะบำรุงมากหน่อยโบก็จะแปะไปเลย สาม ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ ต่อไปเป็นเครื่องสำอางค่ะ ตัวแรกที่จะพูดก็คือแป้งนะคะ ตัวนี้ใช้แบบโอ้ยมาหลายปีแล้ว แล้วก็น่าจะเคยพูดถึงไปช่วงแบบซัมเมอร์ก็จะหยิบมาใช้ตลอดนะคะ รู้สึกว่าฮิตแพนแล้วดูได้ว่าใช้จริงอะไรจริงว่าชอบจริงๆนะ ตัวนี้เนี่ยนะคะสำหรับแป้งของ MAC นะคะ ชื่อ Blot Powder สีที่โบใช้คือสี Medium เป็นสีพอดีพอดีสำหรับคนที่ เอ็น ซี สามสิบห้า เอ็น ซี สามสิบเจ็ด นะคะ ใช้ได้ แต่ถ้าคนที่ผิวคล้ำกว่านี้ก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะโบคิดว่าเขาน่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้า สีด้วยกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาดียังไงเขาจะช่วยคุมมันสำหรับคนที่โอ้โหไม่อยากจะหน้ามันคือคุมมันได้ดีกว่าตัว mineral นะคะแต่ว่าโบรู้สึกว่าเขาจะไม่ให้การปกปิด มากเท่ากับ mineral ตัวนั้นนะคือปกปิดด้วยแต่ว่าไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่ให้แบบลุคที่ดูธรรมชาติเนาะแต่ตัวนี้คือเน้นคุมมันแล้วก็เน้นให้ดูธรรมชาติ สามารถไปลองดูได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือคุมมันแล้วก็เจ๋งจริงๆมาถึงลิปครีมนะคะวันนี้โบมีสองยี่ห้อที่จะมาพูดกันราคาย่อมเยาวแล้วก็ดีมากทั้งสองยี่ห้อเลยนะคะยี่ห้อแรกก็คือ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะสีนี้เป็นสีที่โบทาอยู่นะคะนั่นก็คือสี Cannes นะคะเป็นสีกันตายของผู้หญิงไทยเลยนะก็ว่าได้รู้สึกว่าทุกคนที่แต่งหน้าจะมีสีโทนนี้อยู่แล้วนะคะแล้วโบก็เป็นอะไรที่ช้ากว่าชาวบ้านมากเขาลองไปแล้วเขามีเป็นเซตเขามีเป็นกลุ่นะโบเพิ่งมีแค่สีเดียวนะคะแต่ว่าอีกไม่นานคิดว่าจะไปสอยมาอีกหลายๆสีนะคะเพราะว่าใช้แล้วชอบมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออ pigment มันก็ดีนะคือ pigment มันเข้มดีนะคะแล้วก็ให้ลุค matte ที่ ไม่ matte จนเกินไปไม่ทำให้ปากแห้งแบบมากมายนะคะแล้วสี pigment ก็ดีเขาจะเป็นเนื้อมูสนะคะแล้วก็ทาง่ายมากๆด้วยนะราคาแบบถูกมากอันนี้ชอบนะ สีต่อมาก็ชอบเหมือนกันนะคะของ Peri Pera Ink Velvet นะคะสีนี้คือเบอร์หก Celeb Celeb Rose หรืออะไรนี่แหละนะเดี๋ยวจะใส่ชื่อลงไปนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ความจำไม่ค่อยดีสำหรับชื่อของสีนะแต่ว่าจำได้ว่าเบอร์หกแน่นอนนะคะสีนี้เนี่ยโบเคยพูดถึงไปแล้วใน เปิดถุงช็อปนะคะได้ดูสวอตสีไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตัวนี้ชอบมากๆเหมือนกันถามว่าชอบอันไหนมากกว่าระหว่าง NYX กับ Peri Pera เลือกไม่ได้อ่ะ คือแบบสองจิตสองใจก็เลยหยิบมาสองอันนี่แหละมาพูดถึงนะคะคอลเลกชันใหม่เนี่ยมีแต่สีแซ่บๆทั้งนั้นเลยอยากจะบอกต้องไปลองนะคะเนี่ยโบก็สั่งมาเหมือนกันถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวจะมา swatch review ให้ได้ดูกันเนาะถัดไปนะคะในหมวดของพวกเครื่องสำอางเนี่ยโบจะพูดถึงน้ำหอมนะคะตัวนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่นะคะของ Viva La Juicy แต่ว่าเป็นรุ่นที่ออกมาหลายปีแล้ว และที่เอามาพูดถึงเพราะว่ายังไงคือใช้ก็ใช้ไม่หมดสักทีอ่ะแล้วช่วงนี้เป็นอะไรที่กำลังอินกับกลิ่นนี้มากนะคะ กลิ่นโทนดอกไม้ สวนแต่ว่าก็ไม่ได้หวานมากมายนะ ไม่ได้หวานมากขนาดนั้นนะคะ จะเป็นดอกไม้แบบสดชื่น แล้วก็ในหน้าร้อนนะคะแดดๆอย่างนี้จะต้องจะต้อง ฉีดพวกกลิ่นที่แบบให้ความสดชื่นนะเพราะว่าถ้าไปฉีดกลิ่นที่แบบหนักๆเราก็จะรู้สึกอือหือมันเหม็น <laughs> นะเป็นไหมเวลาที่บางทีนะคะโบไปใกล้บางคนที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นหนักๆมากๆอ่ะแล้วมันไม่เข้ากับอากาศไงอากาศมันร้อนเนาะ แล้วมันก็ทำให้รู้สึกโอ้โห อีนี่ฉีดอะไรวะมันเหม็น <laughs> นั่นมันเป็นความรู้สึกส่วนตัว แต่ว่าที่นี่เขาก็ทุกคนเขาฉีดอ่ะ ไม่ว่าคนจะอายุเท่าไหร่เขาก็ฉีดชอบฉีดน้ำหอมอะไรกัน ด้วยความที่ที่นี่มันไม่แพงด้วยไง มันไม่ได้แพงขนาดของบ้านเรานะ ตัวนี้รู้สึกว่า โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรให้ทายโบได้มาเท่าไหร่ โบได้มาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เชื่อไหม คือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คือจะใช้กี่ชาติ ขวดก็สวยแล้วแหละ แล้วก็ราคาก็ถูกมากนะ แล้วได้มาตอนลดราคา เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าด้วย แต่กลิ่นมันแนะนำมากๆนะคะ ถ้าที่เมืองไทยเขามีลดราคาเนี่ย ลองไปดมได้เลย จะชอบเหมือนโบเลยแหละ มีหนังสือที่จะพูดเล่มหนึ่งนะคะ ที่โบอ่านแล้วรู้สึกกินใจมาก แล้วก็มีคำสอนเยอะแยะอยู่ในนั้น ซึ่งเราสามารถที่จะลองไปทำตามได้ แล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่าฤทธิ์แห่งใจนะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยครูอ้อยเข็มทิศนะคะ ครูอ้อยเนี่ยเป็นคุณครูที่โบนับถือคนหนึ่งนะคะ ซึ่งโบเนี่ยติดตามมาตั้งแต่เล่มแรกๆแล้วนะคะ หลังจากที่ครูอ้อยประสบปัญหากับชีวิต แล้วก็ ครูได้เขียนประสบการณ์จริง แล้วก็ข้อคิดของครูนะคะ โบรู้สึกได้ว่าโอ้โห คุณครูเป็นคนที่ เก่งมาก แล้วก็มีประสบการณ์ที่แข็งแกร่งมากต่อสู้กับชีวิตได้แบบดีมากนะคะ เป็นตัวอย่างของโบเลยก็ว่าได้นะคะ ในทุกครั้งที่โบคิดว่าเออตัวเองประสบปัญหา ตัวเองไม่มีความสุข ก็จะหยิบหนังสือของครูอ้อยหรือติดตามคลิปนะคะ แล้วเล่มนี้โบก็เพิ่งได้มา แล้วรู้สึกว่า ดีใจมากๆ ปลื้มมากๆนะคะ อยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆ เอาล่ะ มีส่วนหนึ่งที่โบอยากจะอ่านให้ฟังนะคะ คือในนี้เนี่ยจะแยกเป็นหลายๆเรื่องนะคะ หลายๆหัวข้อ แต่ว่าแต่ละหัวข้อนี่คือไม่ได้ยาวนะ อย่างเช่นหัวข้อที่ว่ารวยที่ความคิดก่อน จงขอบคุณและรู้สึกปิติยินดี รับรู้สิ่งที่ดีอย่างต่อเนื่องให้เป็นนิสัย เกิดความรู้สึกซาบซึ้งให้บ่อยมากที่สุด มีความเชื่ออย่างถาวรว่าชีวิตเต็มไปด้วยความรักที่ดีงาม ความสุขที่ดีงาม การสร้างบุญบารมีที่ดีงาม ส่งผลให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ คนดีๆ และความสุขที่ดีนะคะ ในนี้มีหลากหลายสิ่งที่คุณ มีคำถามแล้วอยากจะหาคำตอบแต่อาจจะหาไม่เจอในชีวิต หรือไม่รู้ว่าใครจะให้คำตอบแบบนี้ได้นะคะ ในนี้ คือมีเกือบทุกเรื่อง แล้วก็มีทุกสถานการณ์เลย ที่ชีวิตคนคนหนึ่งสามารถที่จะเจอได้ แล้วก็อาจจะหาทางออกได้ยากนะคะ ซึ่งในนี้มีคำตอบแล้วนะคะ โบไม่ได้มาโฆษณาหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่คืออยากจะแนะนำในฐานะเพื่อนกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเป็นปกแข็งนะคะ ปกแข็งอย่างดีมาก แนะนำเลยถ้าคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือยาว ไม่ชอบอ่านหนังสือหัวข้อที่ยาวๆนะคะ ในนี้มีหัวข้อย่อยเยอะมาก และก็แต่ละหัวข้อย่อยมีแค่ สองถึงสาม หน้าเท่านั้นเอง รับรองว่า คือไม่ต้องอ่านต่อเนื่องก็สามารถที่จะเข้าใจได้นะคะ สามารถเลือกอ่านตามหัวข้อได้ตามใจเลยนะคะ แนะนำแล้วก็ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทันที เปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยนะคะ เพลงที่โบอยากจะพูดถึงก็คือ เพลงหน่วง รู้สึกว่าจะออกมานานแล้วนะสำหรับวง Room สามสิบเก้า นะคะ หลังจากที่น้องทอมได้เป็นแชมป์ของ The Mask Singer Season หนึ่ง ไปแล้วนะคะ หน้ากากทุเรียน แล้วก็โบก็ชอบหลาย ๆ เพลงของเขานะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังไหนล่ะ ก็หาเพลงไม่เจออ่ะ แป๊บ แป๊บแป๊บหาก่อน เออ เจอละ นะคะ เพลงนี้รู้สึกจะออกมาตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียว ที่ได้รับท่าทีที่แสนดีเหล่านั้น มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า เป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน นั่นเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัด และเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางอยู่ในใจของฉันเพียงผู้เดียว โอเคนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่โบชอบในเดือนเมษายนนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะคอมเมนต์มาบอกกันว่าคุณชอบอะไร แล้วก็อยากจะแนะนำให้โบไปลองนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ